อืมเป็นฝูงเลยนะฮะ อ้าวโดนฮะ อ้าวโดนฮะโดนจริง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนโม Channel นะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาเก็บปลาสลิดกันนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนเราจัดปลาช่อนใหญ่ไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เห็นมีหลายตัวอยู่นะครับสำหรับปลาสลิดนะฮะ ไซส์งามๆเลยนะฮะหมายนี้ อือหือ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะฮะ นัดแรกไม่โดนนะฮะเดี๋ยวนัดนี้จะ คัดตัวใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับ มันเยอะมากเลยนะฮะตรงนี้ ถ้าใครเป็นมือตกปลาสลิดเนี่ย ตกผมว่ากินดีมากตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โดนฮะตัวนี้ ดูนะฮะตัว ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ ไซส์ฝ่ามือนะฮะดูดูดู ไซส์นะฮะโอ้โหตัวไม่ใช่เล็กๆผมจะปลดปลากันนะครับ โอ้ยิ่งเย็นยิ่งลอยดีนะฮะ ตัวเป้งๆนั้นเลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะฮะ โอ้ลอยกันแบบ โอ้โห ไม่รู้จะเลือกยิงตัวไหนก่อนเลยนะฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห แต่ตอนแรกเราเห็นมีไซส์แบบใหญ่มากอยู่ นี่ มีไซส์แบบใหญ่มากๆเลยนะฮะ มีสองตัวคือลอยมานึกว่าช่อนปอกอะฮะ เป็นสลิดเฮ้ย ปลาช่อนจริงครับโอ้ปลาช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่นะฮะ ติดตามปลาช่อนใหญ่กันครับ มีช่อนใหญ่ ออกมาอีกตัวนึง เดี๋ยวมันไปข้างไหนล่ะ น้ำยังไม่หายขุ่นนะ จากที่ยิงตัวก้อนไว้ โอ้โห ช่อนตัวนี้ก็ไม่เล็กเลยนะฮะ ต้องไว้วันหลัง ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะ เก็บปลาสลิดก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวเมื่อกี้ก็น่าจะ ประมาณครึ่งโลกว่าๆน่าจะได้นะ โอ้ปลาสลิดมันเยอะจริงๆนะครับหมายนี้ ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนนะ โอ้เยอะมาก โอ้โห ไม่โดนครับ คือข้อเสียของหมายที่ปลาเยอะเกินนะก็คือเวลายิงเราจะพะวงนะฮะ คือเหมือนเรามองตัวเนี้ยแต่เราก็จะไป มองอีกตัวหนึ่งนะฮะตามันแบบ ซอกแซกไปหมดนะฮะเพราะปลามันเยอะจริงครับ เยอะจนแบบไม่รู้ขึ้นเป็นฝูงนะฮะ สลิดมันเยอะมากครับ เยอะจนไม่รู้จะยิงตัวไหนเลยนะฮะ แต่หมายนี้คือ ตัวใหญ่นะขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวจ้องยิงตัวใหญ่แล้วกันนะ ตัวใหญ่นี้น่าจะเกินฝ่ามืออยู่นะฮะ อืมเรียบร้อยฮะ นี่นะไซส์ฝ่ามือนะฮะตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยหนึ่งนะครับ นะปลดปลานะฮะ ถือว่าก็ไม่ได้ยิงง่ายๆนะปลาขึ้น ดีอยู่นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นสลิดนะฮะตัวมันไม่ได้ใหญ่ แบบ มากนะครับ ก็จะยิง ลำบากนิดนึง ก็ยังมีตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะ จิต ตลอดนะครับ ยิงแล้วก็จะมีแตกฝูงนิดหน่อยนะแต่เดี๋ยวก็ กลับมาขึ้นแต่ว่า ก็จะขึ้นไกลนิดนึงนะทีนี้ เดี๋ยวจะลองขยับไป ตรงอื่นบ้างนะฮะ นี่สลิด ย้ายฝูงมาตรงนี้นะครับ โอ้แต่แดดไม่ค่อยมีเนี่ยเล็งยากมากเลยนะฮะ ดูไม่ออกว่ามัน ลอยขึ้นมาหรือยังนะฮะ ดูไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่านะเมฆมามืดตึ๊บเลยนะครับ ตอนนี้เล็งยากมากนะฮะมันไม่ ไม่ค่อยมีแสงนะฮะ ดูยากมากครับ นี่ตรงนี้ฝูงตัวใหญ่นะ อยากได้แห่เผาสักผืนนะฮะ คือเราเป็นพ่อค้าขายจอมแห่แต่แต่ไม่มีแห่เผาใช้นะฮะ <laughs> ว่าจะทำไม่ได้ทำสักทีนะครับ มัวแต่ทำจอมขายอยู่นะฮะ ตัวใหญ่ๆนะ โอ้โหไม่โดนสักทีนะ เอาจริงปลามันลอยดีมากนะฮะ แต่ด้วยระยะที่มันไกลแล้วก็ ปลามันเยอะฮะ เจอปลาเยอะแล้วตื่นเต้นครับ ปกติ ก็จะเจอตัวสองตัวโอ้โหถ้าสลิดตัวสองตัวป่านนี้เก็บหมดไปแล้วฮะ พอเจอเยอะๆอย่างนี้มัน อย่างที่บอกครับ เวลาเล็งอะมัน มันเหมือนพอมองตัวหนึ่งแล้วตามันก็ยัง มองไปที่อีกตัวหนึ่งนะฮะ มันเลยแบบ เหมือนมันไม่ ไม่จดจ่ออยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งฮะเนี่ยมันลอยขึ้น ทีเป็นฝูงเลยนะฮะ อ้าวโดนฮะ ก็จะโดนนะแต่ละตัวไม่ใช่ง่ายๆนะ ไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ อุ้ย โอ้โหมินครับ โอ้โหสะบัดทีเดียวหลุดไปเลยนะฮะ โอ้โหก็จะยิงโดนก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วนะ มันจะมาหลุดอีกโอ้ย ดูมันฮะ ดูมันขึ้นน้ำ ไม่รู้จะยิงตัวไหนแล้ว น้ำกระเพื่อมพุบพับพุบพับไปหมด ยิงสองตัวได้ตั้งนานแล้วนะตัวที่สามยังไม่มาสักทีเลยนะฮะ โอ้ โห นี่ตรงนี้ครับตื้นๆไม่ลึกเท่าไหร่ อ้าวโดนฮะยิง มั่วๆโดนเฉยฮะ ตอนเล็งอะยิงไม่โดนนะ เอ้า ปูขาดอีกแล้วครับสองตัวแล้วครับ มัน มันยิงโดนคอนิดเดียวพอปลาจังหวะมันพันสายนะฮะ พันสายแล้วพอเราดึงตึงลูกดอกปุ๊บ หลุดเลยนะฮะ โอ้ยิงนี้เสียดายปลาแย่ฮะไม่ น่าจะไม่ ไม่เอาแล้วนะครับ คือพอยิงปุ๊บปลามันม้วนสายนะฮะเนี่ย เนี่ยพอยิงยิงปุ๊บปลามันวิ่งเนี่ยมันม้วนสายนะฮะเหมือนเนี่ยม้วนสายไงปุ๊บพอเราดึงลูกดอกตึงนะชึกเนื้อขาดเลยครับ สลิดเนื้อมันมีนิดเดียวนะฮะ โอ้สองตัวแล้วนะฮะ ตรงนี้เสียปลาแย่ครับเสียดายครับ โอ้เนี่ยมองเห็นโอ้ตายลอย มันไม่ไม่ยังไม่ตายนะฮะแต่ว่ามัน คือเห็นมัน เนี่ย พรุ่งนี้ลอยแน่นอนครับเพราะว่ามันอยู่กับพื้นเลยนะฮะตรงเนี้ย โอ้นะครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดิ้นพัดพัดพัดขึ้นมานะเดี๋ยวต้องยิงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวใส่ โอ้เข้าช่างเดี๋ยว ลงไปเก็บน่าจะได้อยู่นะฮะ โอ้ ไม่นะครับเนี่ยดิ้นพัดพัดพัดอยู่เดี๋ยวขอใส่ลูกดอกแป๊บนะฮะ ไม่เห็นนอนอยู่กับพื้นเลยไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าด้วยนะฮะ น่าจะโดนนะฮะ โอ้ขุดลากไม้ขึ้นมาเลยครับ แม่นจัดนะฮะดูขุดลากไม้ขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยเรายิงโดนโอ้โห เนี่ยพอยิงโดน โอ้โหนี่เข้าแก้มเลยนะครับนัดแรกนะฮะ เข้าแก้มเลยเนี่ยแต่ว่าพอจังหวะปลามันหมุน เชือกนะครับดึงปุ๊บขาดไปนะฮะ นี่ยังดีนะที่มันช็อกให้เห็นอีตัวแรกก็ไม่รู้ไปตายตรงไหนนะครับเสียดายปลามากขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยฮะ ให้ดูท้องฟ้านะครับ โอ้ทางนู้นตกแล้วด้วยครับไล่มาแล้วฮะ ในหมายก็มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับมืดหมดแล้ว ก็วันนี้คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าหมายนี้ เด็ดจริงนะฮะนานาใครอยู่แถวนี้ อยากซ้อมฝีมือมาได้เลยครับ อันนี้เป็นปลาซ้อมอย่างดีเลยนะครับปลาสลิดเพราะว่า มันเป็นปลาที่ขึ้นน้ำบ่อยมากนะครับเหมือนปลาแรดนะฮะ แต่ไซส์มันเล็กกว่าเนอะ ก็ถือว่าซ้อมมืออย่างดีครับ เตรียมลูกเล็กๆมาหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ลึกมากนะฮะ ระยะยิงก็ สิบถึงสิบห้าโอ้ยตรงนี้เป็นฝูงนะฮะ จับตรงนี้สักทีแล้วกันนะครับ ขึ้นฝูงอยู่ตรงนี้นะ ไปแล้ว อืม ยิงยากจริงครับ ก็เตรียมมาซ้อมมือกันได้เลยนะฮะ ฝึกความแม่นยำนะฮะหมายนี้ เพราะว่า สลิดล้วนๆไซส์พอๆกันเลยนะครับสามนิ้วนะฮะสามนิ้วระยะยิง สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ มายิง ถ้าวันไหนน้ำไม่ขุ่นเนี่ย ยิงได้ทั้งวันนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะมีเป็น บ่อปลาดุกนะฮะโหดูขึ้น ขึ้นทางฝูงยั่วนะฮะ ไม่ยอมให้กลับง่ายๆเดี๋ยว ขอเฝ้าอีกสักทีแล้วกันนะฮะ โอ้ ดูขึ้นเป็นฝูงนะ เดี๋ยวยิงสุ่มเลยไม่ไม่รอจิบ <laughs> ไม่รอขึ้นจิบน้ำดีกว่า เหมือนยิงสุ่มมีโอกาสกว่าครับ ยิงปลานอนกับพื้น ยิงขึ้นจิบสุดเลย ยากเกิน เอาโดนฮะโดนจริง จริงๆนะฮะ ยิงนอนกับพื้นง่ายกว่ายิงปลาลอยขึ้นจิบไม่ได้ตัวนะฮะ เนี่ยปลามัน ว่ายพัน เราดึงก็คงจะขาด ดูไซส์พอๆกันหมดเลยนะฮะ อันนี้ยังดีนะครับว่าลูกดอกมันไม่แน่นนะเนี่ยถ้าลูกดอกแน่นเนี่ยเห็นไหมครับ ปลามันว่ายเชือกมัน พันอยู่นะฮะเนี่ยเมื่อกี้มันพันอยู่นะ ถ้าลูกดอกแน่นๆเนี่ยขาดไปแล้วนะครับ โอ้โหเพิ่งจะรู้วิธียิงนะฮะฝนตกไล่มาซะแล้วนะครับ แต่ก็ ถือว่ายังพอหมานอยู่นะครับสี่ตัวนะฮะ ไซส์ไม่เล็กเลยนะฮะดูนะฮะ สี่ตัวไซส์ไม่เล็กเลยพอทอดกินเลยนะครับ ก็ยังไง หมายนี้อยู่ไม่ไกลนะฮะ ไม่ไกลบ้านเดี๋ยวน่าจะได้กลับมาซ้ำกันอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปยิงที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันครับสวัสดีครับ